เฮียน้องเอ๋ย
ว่าไงพี่ก้อย
พี่ก้อยอะออกไปข้างนอกมาเมื่อกี้ รู้สึกว่าบรรยากาศมันแบบ วังเวงวังเวงอะ
ก็มันกลางคืนไงพี่ก้อยมันก็วังเวง
ไม่แล้วเหมือนฝนมันจะตกฟ้าครึ้มแบบฟ้าอะไรแป๊บๆเลยอะ
หนูเห็นฟ้าแบบแบบเลย
ใช่ ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรทำกันว่าไหม
ใช่
มีแต่เล่นลูกโป่ง
พี่ก้อยว่านะพี่ก้อยมีเกมมาเล่น
อืมเกมเหรอ
ใช่
เฮ้ย เกมอะไรอ่ะ
เกมผีถ้วยแก้วเฮีย
เฮ้ย
ลูกกลัว
ฮะ
ผีถ้วยแก้วเหรอพี่ก้อย
ใช่ค่ะ
น่ากลัวจะเล่นได้ไง
เอ้าเราอยู่ในบ้านไงเราก็เล่นกันในบ้านอะตามตำนานนะเขาบอกว่า
ผี
ถ้าเราอยากถามอะไรในผีถ้วยแก้วเขาจะบอกเราได้ เราก็ขอหวยไงขอ 6 ตัวรางวัลที่
เฮ้ย
1เลย
ใช่แล้วเราก็จะรวย
ใช่เราก็จะรวย
เฮ้ย
ดีไหมน้องเอ๋ยเพราะฉะนั้นเราแยกย้ายไปเตรียมอุปกรณ์
หนูไปเอาแก้ว
พี่เฮียไปเอากระดาษพี่ก้อยไปเอาดินสอแล้วเราจะมาวาดตารางกันโอเคงั้นแยกย้ายดิว go โอเคค่ะเฮียตอนนี้พี่ก้อยอะเตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วอันนี้ก็คืออะไรนะคะน้องเอ๋ย
มันคือแก้ว
แก้ว
แก้ว
มีที่พัก
และอันนี้ก็คือกระดานมาต้องแบบวางที่ที่พักใช่ไหม
แล้วก็จะมา
เหมือนเราขาดอะไรไปหรือเปล่าเฮียเราต้องแบบจุดธูปใส่ลงไปในแก้วไงเอาควันมันใช่ไหม
ไม่ได้เหมือนจริงไหมเนี่ยพี่ก้อย
เอาก็เราอยากได้6 ตัวตรงๆไง
อ้าว น่ากลัวที่สุด มันน่ากลัวนะพี่ก้อย
น้องเอ๋ยไปเอาธูปให้พี่ก้อยหน่อยค่ะ
น่ากลัวจังเลย
<laughs>
<laughs> ถอนตัวได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
โอ้ตายแล้ว
หนูเลิกแล้ว
เล่นเป็นเพื่อนพี่ก้อยหน่อย
โอเค
โอเคไหม โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะจุดเทียนเพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
เฮ้ยพี่ก้อย
เพื่อแสงสว่างก่อนนะ
ทำไมมันดูเป็นพิธีอะไรขนาดนี้
แล้วก็ ล
เอ้ย
มไฟ
เฮ้ย ปักไปแล้วหนึ่งดอก เฮ้ย
ตัวตรงๆต้องมาแล้วน้องเอ๋ย
ดอกที่สองเฮ้ย
เราจะมาจุดธูป
เฮ้ย
อันนี้เราก็คือแบบว่าเราต้องเชิญเขาเข้ามาในถ้วยก่อนนี่
อันนี้ทำอะไรเนี่ยพี่ก้อย
คือเราต้องเอาควันเข้าไปอยู่ในนี้ให้ได้มากที่สุด
ฮะ เอาควันเข้าไปในแก้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย มันจะเหมือนจริงไหมเปล่าเนี่ย
เอาพี่เอฟเราไม่ได้เล่นๆนะเนี่ย
เฮ้ยเอาจริงเลยเหรอ
เราก็ขอ6 ตัวตรงๆใช่ ถ้าเราได้ตังค์เราจะไปทำบุญให้ไง
เฮ้ยตายแล้วทุกคน
นี่ทำอะไรกันอยู่นะไหนดูซิเล่นอะไรกันอยู่
เฮ้ยพี่ฟิล์มมาพอดีเลยพี่ฟิล์
พี่
ครับผม
มนั่งลง ก็คือวันเนี้ยพี่ฟิล์มเรามีข้อตกลงกันว่าเราจะขอหวย6ตัวตรงๆจากการเล่น
ผีถ้วยแก้ว
ถ้วยแก้ว
ฮะ มันจะเสี่ยงไปหรือเปล่า
ไม่น่าเป็นไรหรอกพี่ก้อยว่า
แก้วพยากรณ์วิ่งหนีเอาเลือดออกจากบ้าน
<laughs> ไม่เราอย่าทำให้แก้วล้มก็พอ
ผมไม่เล่นนะ
ไม่ได้พี่ฟิล์มมานั่งแล้วอยู่ในบ้านนี้แล้วก็คือต้อง
ว่า
ใช่พี่ฟิล์มร่วมวง
เล่น
ฮะ
แล้ว
พี่ฟิล์มถือว่าร่วมวงแล้ว
ใช่แล้ว
โอเคไหม โอเค
เอาไงก็เอาวะ
อ่ะงั้นทุกคนเอานิ้วมาวางพี่ก้อยเล่นด้วยทุกคนมือที่ไม่ได้ใช้ทุกคนเอานิ้วมาจิ้ม
เฮ้ยพี่ก้อย
เฮีย
ยังไม่ได้ลุก
เป็นไงบ้าง
เออเราต้องทำอะไรต่อ
เรารอให้เลือด
เรา อย่างแรกเอางี้ไหมคะน้องเอ๋ยเราต้องทำความรู้จักเขาถามชื่อเสียงเรียงนามเขาก่อน
โอเค
โอเคไหม
เราต้องถามคนว่าเขามาหรือยัง
อ๋อโอเคโอเค
มาหรือยัง
พี่ฟิล์มกลัวไหม
ไม่ เลย เฮ้ย
เพียบลบหลู่เหรอหัวเราะอะ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาหรือยัง
ตอนนี้มีวิญญาณอยู่ในแก้วหรือยังคะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มีที่มอมา
มา
มา
เฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่หยุดอ่ะพี่ก้อยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มออา
มา
มา เฮ้ย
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 วิญญาณตัวนี้เป็นอะไรตาย
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกฆ่า
ถูก ฆ่า แสดงว่าวิญญาณตัวนี้ต้องเฮี้ยนมากแน่เลย ทุกคน
เราเลิกเล่นเถอะ
มันเลิกกลางคันไม่ได้ ห้ามทำแก้วล้มก็พอคำถามต่อไป ยังเด็กอยู่ หรือว่าเป็นคนโต
เฮ้ย
หรือว่าเป็นผีคนแก่ช่วยบอกพวกเราที
เฮ้ยจะไปตรงไหนอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เด็ก ฮะผีเด็กกันเนี่ย
เฮ้ยผีเด็ก
เฮีย เฮีย เป็นผีเด็ก
พี่กุ้ย
เราได้ความว่าเป็นวิญญาณมาแล้ว และเป็นวิญญาณเด็ก
ถูกฆ่าตาย
ถูกฆ่าตาย ทุกคน น่ากลัว กฎมันมีอยู่ว่า ระหว่างที่เราเล่นน่ะ ห้ามทำแก้วคว่ำแล้วเราก็ห้ามจิตตกห้ามกลัว พีเอฟ กลัวใช่หรือเปล่า
ไม่กลัว
โอเค งั้นเราแบบคำถามต่อไปได้เลย
วันนี้คุณต้องการอะไร
เฮ้ย เฮียไม่ตลกอะเนี่ยทำไม
พี่ก้อยพี่ก้อยมาดูใกล้ๆ
ไม่เฮียมันไม่ตลกเลยนะ
ใครเป็นคนทำมือสั่นน่ะ
ใครทำเฮ้ยเอยหรือเปล่าเอย
ไม่ใช่ผม
ไม่หนูไม่ได้ท
หรือว่าเฮีย
ไม่
ทุกคน
มือไม่ได้สั่นนะ
หรือว่าทุกคนอย่ากลัวทุกคนตั้งสติทุกคนต้องไม่กลัวถ้าทุกคนไม่กลัวทุกคนจะชนะทุกคน
งั้นทุกคนช่วยกันกดไว้อย่าให้มันล้มนะ
ใจทุกคนอย่าไปกลัวช่วยกันกดไว้อย่าให้มันล้มเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย มันสั่นมากเลยพี่ก้อย
เฮ้ย ทุกคนอย่าให้เทียนดับทุกคน
เฮ้ยพี่ก้อย
เฮ้ยทุกคนช่วยกันดิอย่าให้เทียนดับทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ฟิล์ม เฮ้ยเพราะฉะนั้นอะตัวไข่ตัวมัน พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มพี่เอฟอยู่ไหน
เอฟเอ
เฮ้ย
ฟ
พี่ฟิล์ม เอยในฐานะที่เอยเป็นน้องเฮีย
ไม่เอา
ไปดูเฮียหน่อยเร็ว
ไม่เอา
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับเฮียเอฟอะ เฮ้ยทุกคนหนีแล้วพี่ฟิล์มเปิดไฟให้พี่ก้อยหน่อยค่ะพี่ฟิล์ม เปิดเร็ว
ไปเลย
ทุกคน เกิดอะไรขึ้นกับพี่เอฟอะ
เอฟโดน
พี่ฟิล์มคะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ
โดนผีเข้าสิง สงสัยชอบกินน้ำสิงเลยผีเข้าสิงนะครับทุกคน
พี่ฟิล์มมันไม่ใช่เวลาตลกแสดงว่าผีหลุดออกมาจาก
ถ้วยแก้วตอนที่ถ้วยแก้วคว่ำ
งั้นทุกคนเรามาหาวิธีช่วยเฮียเถอะ
โอเค
โอเคน้องเอ๋ย
เราต้องไปเอาพระที่ห้องนู้น
ฮะ
ห้องนู้นมีพระงั้นให้พี่ฟิล์มเป็นผู้เสี่ยงตาย ข้ามไป
ชวนข้ามาทำไม นึกอยากจะไล่ก็ไล่ รู้ไหมว่าข้าหิว
เฮ้ย เฮ้ยพี่ฟิล์มระวัง พี่เอฟ เฮีย ใช่เฮียหรือเปล่า ไหนขอลองเกาหน่อยนะพี่เอฟ พี่เอฟ เฮ้ยยิ้มด้วย
ผีก็จักกะจีเป็น
เฮียเอฟเริ่มขยับแล้วอะพี่ฟิล์ม
เฮ้ย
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 อยากจะรู้
ไม่เป็นไรทุกคนผมมีพระ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มมีพระ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ฟิล์ม เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่ฟิล์มช่วยพวกเราด้วยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มเฮ้ยพี่ฟิล์มช่วยด้วยพี่ฟิล์ม เฮ้ย เฮ้ยทุกคนตอนนี้จะออกหรือไม่ออก จะยอมออกไปจากพี่เอฟไหม
ไม่
งั้นพี่ก้อยมีของดี ยิ่งกว่าพระพี่ฟิล์ม
อะไรล่ะ
นี่ เจอน้ำตาเทียนเข้าไป
ฮะ
ผีลายไหนก็ไม่รอด
จับติดกำแพงไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ ไม่ไม่ออก
เฮ้ย จะออกหรือไม่ออก
ไม่
จะออกหรือไม่ออกเอ้ย
ไม่ ไม่
ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกใช่ไหม
เอาอีกแล้วหรือ
นี่
จะเอา
จะออกหรือไม่ออกทั้งพระทั้งน้ำตาเทียนจะออกไม่ออกหนึ่งสอง
พัด ออกแล้วออกแล้ว
อ้าวอันนี้คือเพียบแล้วเหรอ
ใช่
เอาไม่ใช่ผีแล้ว
ใช่
ออกแล้วเหรอ
เมื่อกี้เจ็บเกินทนไม่ไหว
เอาเหรออ้าวแล้วสรุปใช่ผีไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ทุกคนเราต้องพิสูจน์ก่อนเราต้องออก
เราต้องพิสูจน์ เฮ้ยเฮ้ย
อะไรใช่
สรุปว่าผีเข้าไหมเนี่ย
ไม่เข้า
เอ้า แล้วเพื่อ
เอาแล้วก็เพื่อให้คนดูสนุกไง
โอ้ยอยู่จุ่มไม่เลย โอเคค่ะทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
มันเจ๋งครับ
เพราะไอเฮียเอฟไม่ได้โดนผีเข้า
ใช่แต่ว่าการที่เราจะเล่นหรือลองของแบบนี้มันก็ไม่ควรเนาะเพราะว่าก่อนเล่นเราได้บอกเขาแล้วว่าเราเป็นการแค่เพียงถ่ายคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาลบหลู่และนี่ก็คือความเชื่อส่วนบุคคล
ถ้าเราไปทำนะครับในสมัยก่อนเขานิยมทำอย่างนี้เพื่อท้าทายจิตวิญญาณแต่สมัยก่อนนั้นเขาโดนกันเยอะมากเรา
อุ้ย
อย่าไปทำกันเลยนะครับ
ใช่และน้องๆคนไหนที่เคยเล่นหรือว่าเคยเห็นคนอื่นเล่นเนี่ยก็อย่าลืม
ใช่ หรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี
ใช่ก็คอมเมนต์มาบอกกัน
คอมเมนต์ไว้ใต้ตอน
ใช่หรือว่าอยากให้เราทำอะไรในคลิปหน้า
ได้นะ
คอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ใช่
สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้กับช่อง
เฮียเอฟ Channel
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราได้ แค่กดตรงลูกศรข้างล่างนี้เลยนะครับ